ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน
ขออย่าให้ลูกของระดมเกิดมาเป็นเหมือนอย่างระดมเลยนะ คงไม่หรอกนะ ก็ไม่เหมือนตอนที่เราท้องระดมสักหน่อย หมอตรวจดีแล้วแน่เหรอคะ
แน่ครับ คุณดอกรักกำลังตั้งครรภ์ได้4 สัปดาห์แล้ว ยินดีด้วยนะครับ
ฉันจะท้องลูกคนนี้ไม่ได้ ไม่ได้
เอายาในห่อนี้ไปต้มกิน เช้าเย็น รับรองไม่เกิน7 วัน เด็กหลุดแน่ หมอที่ฉันไปเอามา เขาบอกมาแบบนี้
โอ๊ย ไอ้หมอบ้า ฉันทรมานแทบตาย เด็กมันก็ยังอยู่ เด็กมันยังอยู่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 ไอ้หมอบ้าไอ้บ้า ทำไมก็ยังอยู่ ทำไมก็ยังอยู่ทำไม ยังไม่ตายไปซะ ทำไมก็ยังอยู่
เด็กเขาจะมาเกิด ก็ควรให้เขาเกิด อย่าลืมสิว่า ยังไงยังไงเขาก็คือสายเลือดของโยมเอง ไม่ใช่ใครอื่น
ดีและร้ายบังบทไว้ลวงพรางสายตา หลังบุญพอกพูนไปด้วยตัณหา อาถา สนิม
สายเลือด
พิมพ์ใจ รอย
แต่ถ้าคุณพระรู้ความจริง
เหมือนเงาตามตัว
คุณหมอครับ ลูกผมเป็นยังไงบ้างครับลูกผมเป็นยังไงบ้างครับ
ผู้หญิงค่ะ แข็งแรงดีทุกประการเลยค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
ลูกสาวเหรอครับ ลูกสาวแม่ผมได้ลูกสาวผมได้ลูกสาวพ่อครับผมได้ลูกสาวแล้ว ขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ยังเข้าไม่ได้ค่ะ
แข็งแรงดีใช่ไหมครับ แม่ครับผมมีลูกสาวผมมีลูกสาวแล้วครับพ่อพ่อได้หลานสาว
ดีใจดีใจ
ไอ้เมือง ดูลูกฉันให้ด้วยนะ
คุณแม่คะ คุณแม่กำลังกลัวเหมือนอย่างที่รินกลัวไหมคะ คือ
โอ้ยคุณนายขา
คุณนาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะ มีใครเป็นอะไรเหรอคะ คุณดอกรักถึงต้องมาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
พอดีสะใภ้เล็กของดิฉันกำลังจะคลอดนะคะ
โอ้ยอุ๊ยตายแล้วยินดีเป็นที่สุดค่ะ
แหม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 เพิ่งแต่งงานกันแป๊บๆ มีลูกไวทันใจดีจังเลยนะคะคุณนายขา ถ้ายังไงเนี่ยดิฉันขอให้เด็กที่กำลังจะคลอดเนี่ยมีอาการครบ32นะคะคุณนายขา
โอ้ยจริงด้วยค่ะอย่าขาดอย่าเกินเหมือนพ่อกับแม่เลยนะคะ แต่ลืมนึกได้เราสองคนขอตัวก่อนนะคะไว้โอกาสหน้าขอไปเยี่ยมหลานคนใหม่ที่บ้านนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเถอะ
คุณแม่คะ สองคนนั้นพูดสิ่งที่รินกำลังกลัวอยู่ตอนนี้เลยค่ะ คือรินกลัวว่าลูกของระดม เขาจะเป็นเหมือนกับระดมไหม
ริน เรื่องเนี้ย มันก็สุดแต่บุญแต่กรรมของเด็กนะริน ลูก
เป็นไงลูกพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อ คุณพ่อตั้งชื่อลูกให้ผมหน่อยสิครับ
โอ้ย
นะครับ
ตั้งชื่อให้หลานหรือ
ครับ
ได้
จะได้เป็นสิริมงคลนะครับ
ได้ เอ ว่าไงลูก อยาก ให้ชื่ออะไรดีนะ แม่เขาชื่อ ใบสี เจ้าเกิดในสกุลบุญญานุภาพ ใบสี บุญญา ใบบุญ
ใบบุญ
ใบบุญบุญญานุภาพนี่ เพราะไหม
โอ้ชื่อเพราะมากเลยครับ ฟังดูเป็นสิริมงคลดีด้วย ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ
ใบบุญเอ้ยหลานปู่
ใบบุญ ใบบุญลูกพ่อ ใบสี ขอฉันอุ้มลูกหน่อยนะ นะ ใบบุญ อ๋อ
เดี๋ยว
ครับ
ให้แม่เขาอุ้มไปก่อนเถอะลูก อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ต้องให้นมละ แล้วมือเราเนี่ย ก็ยังสกปรกยังไม่ได้ล้างเลยจะไปอุ้มเด็กได้ยังไง เดี๋ยวไม่สบายนะลูก
จริงด้วยครับ ใบบุญ
แม่ไม่ยอมให้ต่อเอาทองพวกนี้ไปให้คนที่บ้านเรือนบุญนั่นเด็ดขาด
ได้เยอะกว่าตอนถนิมเกิดอีกนะคะเนี่ย
ฉันยังไม่ได้อุ้มลูกเลยอ่ะ
มันเป็นคนบ้านเรือนบุญ
ระดมเป็นน้องชายของผมคนหนึ่งนะครับ
ฉันเกิดมาทำไมวะเกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการเกิดมาทำไม
คุณต้องไปขอโทษนี่ระดม
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่มีวันขอโทษไอ้ลูกเมียน้อยนั่นเด็ดขาด
เธออย่าบอกว่าไม่ ที่ฉันให้เลิ พบกัน อย่าพูดเลยอย่างนั้น อย่าดึงดันอีกเลย เธอมีคนนั้นอยู่ ก็รู้แก่ใจที่มี ยิ่งเราพบกันอย่างนี้ รังมีแต่ให้เสียใจ อย่าให้ชั่ววูบของความคิด ฉุดสองเราเดินทางผิดไป รู้สึกดีกับเธอแค่ไหนแต่รักเธอไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ก็เพราะเธอคือคนที่ใช่ ในเวลาที่ผิด เมื่อรู้ว่าเรานั้นผิด ก่อนความรักจะเป็นพิษเราต้องตัดใจ ความถูกต้องในวันนี้ คือต้องตัดใจ คือต้องตัดใจ ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน